มาอัปเดตกันหน่อยนะสำหรับ XMAX ตอนนี้เข้าใหม่ สี่ คัน และบอกงี้ว่าออกรถเพียง เจ็ดพัน เท่านั้น สต็อก XMAX Forza ตอนนี้เรามีมาให้เลือกประมาณ สี่สิบ เกือบ ห้าสิบ คันแล้ว มาดูคันนี้รถที่เข้ามาใหม่กันก่อน คันนี้เนี่ยทำสีโทนใหม่ เป็นเทาเคยอน มุกม่วง บวกกับล้อม่วงทานอสสวยมากเลยเวลาโดนไฟเนี่ยโดนแสงเนี่ยโหนี่ชัดมากๆ มุกนี่ระยิบระยับเลย แปะติ๊กเกอร์เป็นโทนน้ำเงิน พวกดำเงาพวกนี้ระเบิดใหม่หมด สี่ ชิ้น คันนี้นะหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ออกรถแค่ เจ็ดพัน ผ่อนเหลือ สี่พัน กว่าบาท ได้อะไรบ้าง อ่ะ ดูเลยท่องาน พี อาร์ ทู เบิกให้ใหม่ คอเนียมแท้ ของใหม่ โช้คหลังใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่โลโก้ เป็นโลโก้แท้ศูนย์ สีน้ำเงิน เบาะปาดให้ใหม่ ด้ายม่วง ให้เข้ากับธีมรถ ไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโล ลองฟังเสียงสตาร์ทหน่อย
Okay.
รถเครื่องเดิมทุกคันอยู่แล้วนะครับ อ่า นี่ปลอกแฮนด์ยังเป็นเดโทน่าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ ลองเบิ้ลหน่อย อ่ะ ก็จะประมาณนี้ออกรถ เจ็ดพัน ผ่อนเดือน สี่พัน กว่าบาท คันนี้ก็เป็นตัวปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้เนี่ยเป็นสีเทาศูนย์ เทาแท้ศูนย์เลย ก็คือมาแบบออกจากศูนย์มาเป็นสีนี้เลย แล้วก็บวกกับล้อนะครับ ล้อแล้วเปลี่ยนสีใหม่ เป็นล้อแดง candy เป็นสี powder coat นี่กันสะเก็ดหินได้ดีมากๆนะครับ ยางเดิมศูนย์ อาจจะไม่ใช่ยางใหม่ แต่ยางเนี่ยบอกเลยว่าสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้ท่อตอมใบหนึ่งเนี่ยเกือบ สองหมื่น เป็น full ไทเทเนียม โช้คหลังโอเลี้ยงเบิกให้ใหม่ เบาะปาดให้ใหม่ ด้ายแดง อ่ะ คันนี้ลองเสียงหน่อย อันนี้ท่อตอมเนาะ อ่า รถไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ เบิ้ลหน่อย อ่ะ ก็จะประมาณนี้ เสียงก็จะใสกว่านะสำหรับท่อที่เป็นแบบ full ไทเทเนียม ดูอีกคันหนึ่งคันนี้แดง สองพันยี่สิบสอง เป็นแดงศูนย์นะครับ อันนี้ก็ล้อนะครับ เป็นล้อแดง candy แต่งแบบแดงล้อแดง ยางใหม่หน้าหลังเป็น ไอ แซด เอส เลย ไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโล ราคาเงินสดนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ออกรถ เจ็ดพัน เท่านั้น คันไหนถ้ายางเนี่ยมันใกล้หมดผมจะเปลี่ยนให้ทันทีเลย ท่อก็เบิกให้ใหม่ สเต็ปเริ่มต้นเหมือนกัน เป็น พี อาร์ ทู คอยเนียมนะ แล้วก็โช้คหลังเบิกใหม่นะ คันนี้ได้เป็นไฟท้าย smoke ด้วย เบาะปาดให้ใหม่เดินด้ายแดงเลยสวยอย่างนี้เลย
Okay.
ก็จะประมาณนี้ ปลอกแฮนด์ก็เป็นเดโทน่าตามสีรถเลยนะครับ ผ่อนเดือน สี่พัน กว่าบาทเช่นกัน ก็มาเลือกเอา ใครไวใครได้นะครับ บอกเลยว่ารถสวยๆ ไมล์น้อยเนี่ยค่อนข้างที่หายาก คันนี้เลยทีเด็ด ไมล์เพียง เจ็ดพัน ออกรถ เจ็ดพัน เท่านั้น ผ่อนเดือน สี่พัน กว่าบาท คันนี้ก็เป็นสีเทา เทาแบบ เอส พี เลย แปะติ๊กเกอร์ เอส พี ถ้าไม่ถูกใจเนี่ยลอกออกได้หมด เพราะมันไม่ได้เคลือบสีไว้ ล้อเนี่ยก็เปลี่ยนให้ใหม่ ยางใหม่ด้วยนะฮะ
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ท่อเบิกให้ใหม่ เบาะปาดให้ใหม่ สวยๆอย่างนี้ ไมล์เพียง เจ็ดพัน เท่านั้น ไม่ต้องสตาร์ทหรอก รถเนี่ยรู้อยู่นะ เจ็ดพัน โลเนี่ยบอกกันเลยว่าสตาร์ทยังไงก็แบบใสๆเลย นิ่มๆ ถ้าสนใจนะ ก็ทักเข้ามาเพจร้านเราได้เลย บัญชาจุดตรงกลาง Superbike หรือช่องทางการรับชมไม่เป็น YouTube นะ TikTok ก็ตรงนี้เลย รถดีๆ ราคาดีมีเพียบ ร้านเรานะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดปทุม ติดกับศาลากลางจังหวัดปทุม หรือว่าปักหมุดมา Bancha.superbike นะครับ Google Map ขึ้นเลย ร้านเราเปิดแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มนะครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด วันนี้ Bancha.superbike ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ